ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ พบพ้อกับผมนะฮะ พี่จ่านะครับเนาะ กับบรรยากาศคือเก่าครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นเมนูบ้านๆคือเก่านั่นล่ะนะครับ เพราะว่าพี่จ่าเน้นเป็นเมนูบ้านๆเนาะ คิดอยากหยังก็จัดแนวนั่นแหละครับผมนะ สำหรับมื้อนี้นะครับ เป็นเมนูลาบหมูพี่น้อง มาลาบหมูบ้านๆแซ่บๆเปรี้ยวๆ ใส่บักนาวหอมๆนี่ครับผม โอ้ หอมพี่น้องนะ แล้วก็ผักกับนะครับ ก็เห็นตามเท่าที่มีนี่แหละครับผมนะ ผักบ่หลายมื้อเนี่ย เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเอาะปูนาครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นปูนาที่น้าเพิ่นไปหามานั่นแหละนี่ครับผมนะ ก็เลยเอามาเอาะนะครับ นี่เอาะใส่ผักกาด แซ่บๆบ้านๆคือเก่าครับผม คือเก่า 15 บาทมื้อนี้พี่น้อง เอา กินปั้นนี่ก็พอละ กินข้าวนั่นนะ นะครับ บ่ต้องกินหลายพี่น้อง <laughs> โอ้ หอม ใส่ช้อนซดเลยก็แล้วกัน ผมกินคำพอดี พี่น้องก็ว่าให้ผมว่ากินคำใหญ่นะครับพี่น้อง ผมขอร้องว่าพี่น้องอย่าเอาบรรทัดฐานของเจ้าของมาว่าให้ผมเนาะ บางคนเพิ่นกินคำน้อยอยู่แล้วนะครับ พอมาเห็นผมกินคำส่ำนี้ก็คิดว่าผมกินคำใหญ่พี่น้องนะ <laughs> มันก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้อง ปกติสำหรับผม ขออนุญาตบ่ค่อยเว้าก็แล้วกันหิวข้าวพี่น้อง <laughs> ขอแห้งๆ สำหรับน้องนะครับน่าก็จะมา ร่วมกับพี่จ้านะครับทุกวันหยุดพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้มันเป็นวันปกติวันราชการนะพี่น้องนะน้องก็ต้องไปโรงเรียนครับผม ผมก็ต้องมาอยู่ที่ทำงาน <laughs> ลาบหมูผมมักน้ำหนังมันนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างคือแซ่บนะหนังมันอะ โอ้แซ่บพี่น้อง ลาบหมูก็แซ่บ ส้มอำลำนะ บีบบักนาวใส่นี่หอม อีกปั้นก่อน ทรงแซ่บก่อนพี่น้อง แซ่บดี นี่ครับผม คุยใส่นะครับ มันสิบ่เบิด โอ้ หยิบยากหน่อยพี่น้องเอ้ย หมูกับสับมุ่นโพด เบิดละพี่น้อง ได้ถ้วยหนึ่ง โอ้ เข้าท่า เกลี้ยงตับเลย <laughs> เอาคำสุดท้ายก็แล้วกันนะพี่น้องนะ เริ่มอิ่มแล้ว บ่แม่นหยังดอก โอ้ ลาบหมูกะแซ่บ แต่ที่เด็ดก็คือเอาะปูนาเลยพี่น้อง หอมๆ ผมมักหนังมัน ลาบหมูนะ หนังมันแซ่บๆ พอหอมปากหอมคอพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับ เป็นเมนูบ้านๆ เป็นเมนูง่ายๆ ที่สามารถหากินได้นะครับ ทุกยามนะครับ โดยเฉพาะเป็นเมนูลาบหมูนะครับเนาะ นี่หากินได้ทุกยามเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นะครับผม หมดแล้วล่ะนะครับ เป็นเอาะปูนานะครับ ใส่ผักกาด แซ่บๆนะครับผม หอมๆ ถ้าผู้ใดเคยกินนะ ก็น่าจะรู้รสชาติว่ามันเป็นรสชาติแบบใดพี่น้อง สุดท้ายก็แล้วครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอีหยังมากมายนะพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ละนะครับ แล้วก็มาพบพ้อกับพี่จ่ามื้ออื่นคือเก่า ว่าพี่จ่าจะมีเมนูอีหยังมานำเสนอให้พี่น้องนะครับ มาอืนน้ำลายนำคือเก่านะครับ บ่ นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับผมนะ สำหรับพี่น้องที่ติดตามผมนะครับ บ่ว่าจะเป็นผู้ใหม่แล้วก็บ่ว่าจะเป็นผู้เก่านะ พี่จ่าขอบคุณหลายๆครับผมนะ ขอบคุณหลายๆนะครับนะ สำหรับทางด้านแฟนเพจก็ตอนนี้ก็ทะลุ 500,000 แล้วครับพี่น้องนะครับผม แล้วก็ยูทูบนะครับ ก็น่าจะฮอด 200,000 ในเร็วๆนี้พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวถ้าติดตามฉลอง 200,000 ซับน่าจะสิ้นเดือนนี้พอดีครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เมนูแบบหนักๆเลยพี่น้องนะครับนะ ที่พี่จ่าบ่เคยจัดที่ไหนมาก่อน แล้วก็บ่เคยเฮ็ดมาก่อนครับผม เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับผม